หารัฐรวมในตัวเลือกให้ครูหน่อยว่าจากตัวเลือกข้อไหนเป็นรัฐรวม ลองบอกครูเร็ว ในประเทศเนี่ย10 ประเทศที่อยู่ใน5 choice เนี้ยประเทศไหนเป็นรัฐรวมแน่ๆออสเตรเลียเป็นรัฐรวมแต่นิวซีแลนด์อยู่ในสูตรเปล่า ไม่เป็นรัฐเดี่ยวเพราะฉะนั้นข้อแรกก่อนมันไม่คล้ายคลึงกันแล้วเรื่องรัฐเราตัดออกก่อนได้เลย ข้อไหนอีกเป็นรัฐรวมครับ มาเลเซียเป็นรัฐรวมอินโดนีเซียอยู่ในสูตรไหม ไม่ตัดออกเลยครับเพราะอินโดนีเซียเป็นรัฐเดี่ยว ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่บนจอตอนนี้เด็กๆครับ เรื่องรูปแบบรัฐคล้ายคลึงกันแล้วเราก็ต้องไปหาเรื่องรูปแบบการปกครองคุณครูให้โฟกัสที่บรูไนตอบคุณครูแกงส้มบรูไนมีการปกครองแบบไหนตอบครู สมบูรณาญาสิทธิราชย์คำถามคือสิงคโปร์เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือเปล่า ตัดทิ้งครับเห็นไหมเริ่มตัดได้ยัง ทีนี้เหลือ1กับ2เหลือ1กับ2คิดว่าทั้งเรื่องรูปแบบรัฐ และเรื่องรูปแบบการปกครอง1หรือ2เป็นคำตอบของข้อนี้เด็กๆตอบ1หรือ2ขอเสียงดังตอบ1หรือ2เฉลย ต้องตอบข้อที่2ครับ อ้าวทำไมไม่ตอบ1อ่ะเพราะว่าเวียดนามอ่ะมีการปกครองแบบไหนเร็ว คอมอะไรเอ่ย ที่เราท่องไปไงมีอยู่5ประเทศใช่ปะส่วนกัมพูชาเนี่ยเขาเป็นประชาธิปไตยนะแบบรัฐสภา คล้ายประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้เนี่ยจะต้องตอบข้อที่2ทันไหมครับ ทันเนาะเข้าใจที่คุณครูแกงส้มสอนไหมโอเคนะต่อนะไปดูต่อครับข้อถัดมาข้อที่7ครับ7เป็น part เศรษฐศาสตร์แล้ว7เป็น part เศรษฐศาสตร์แล้วเด็กๆเคยได้ยินโครงการนี้ไหมโครงการประกันราคาข้าวเคยได้ยินไหมครับ เคยไหม เคยใช่ไหมครับ